สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Soma Travel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ köln ค่ะ เราอยู่ köln ค่ะ köln คือโคโลนนะคะ โคโลนประเทศ GERMany นะคะ ครั้งนี้นะคะเราก็มา พักนะคะ หรือว่ามานอนกันที่โรงแรม Hilton Cologne นะคะค่ะ ตรงนี้คือบริเวณหน้าของโรงแรมนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าภายในโรงแรมนะคะ แล้วก็บรรยากาศที่นี่เป็นยังไง โอเคค่ะ เข้ามานะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณของประตูทางเข้านะคะ ก็จะเป็นปกติของโรงแรมนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะ ก็จะเป็นตู้นะคะ ก็กว้างอยู่นะคะ สามารถแขวนเสื้อผ้าได้เลย เนาะมีทุกอย่างครบครัน ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ ก็จะเป็นเซฟปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่เยอรมันก็จะมีที่ใส่น้ำแข็งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่รองเท้านะคะ ก็เป็นไดแล้วก็เป็น sleeping shoe นะคะ ส่วนตรงเข้ามาค่ะ ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่ก็กว้างขวางนะคะ ในแนวยาวค่ะ นะคะ ชอบตรงกระจกมากเลยค่ะ กระจกจะบอกว่าสำหรับคุณผู้หญิงแล้วสำหรับพวกผู้หญิงแล้วนะคะ ก็คือจะเลิศมากผมหน้าชัดมากนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น gift set นะคะสำหรับอาบน้ำแล้วก็ เป็นสบู่นะคะ ไว้สำหรับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น shower ค่ะ shower นะคะ ส่วนของ shower และ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันค่ะว่าในห้องสไตล์การตกแต่งของ Hilton Cologne เป็นยังไงนะคะ ตรงเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโซฟานะคะ เพราะว่าที่นี่เน้นเป็นโรงแรมที่สไตล์ที่เป็น business นะคะ ก็คือจะมีโซฟา ให้นะคะ เผื่อว่า มี คนมาประชุมหรือว่า guest จะมาพูดคุยในห้อง ส่วนตรงเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมินิบาร์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นวางของนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของชากาแฟนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของมินิบาร์ค่ะเปิดให้ดูมินิบาร์ไม่มีเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงในสถานการณ์ของโควิดนะคะเขาก็เลยไม่มีมินิบาร์ในโรงแรมนะคะ เป็นมาตรการของที่เยอรมันตรงนี้ และข้างมินิบาร์ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะค่ะ เอาไว้ทำงานนะคะ ไว้ ทำงานไว้อ่านหนังสือหรือไว้ทำอะไรก็ได้นะคะ และก็ตรงนี้ค่ะที่ขาดไม่ได้เลย เตียงนอนอันนุ่มๆนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลิศมากเลยค่ะ ก็ห้องนะคะสไตล์เรียบง่ายนะคะ เป็นห้องแบบ Open Roof นะคะ ที่แบบว่าสามารถที่จะ ให้แสงเข้ามาก็รู้สึกว่า มีชั้นมิติมากยิ่งขึ้น ส่วนทีวีตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะ movement ได้เวลากลางคืนนอนนะคะ เราก็สามารถหมุนทีวีตรงนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นวิวของเมืองโคโลนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดู ส่วนอื่นของโรงแรมกันอีกนะคะ
One, two, three, four.
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไป ทานอาหารเช้ากันนะคะที่ ห้องอาหารที่โรงแรมนะคะ คือ Hilton Cologne นะคะที่เราพักกันอยู่ ในตอนนี้ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะโพสต์รูปให้ดูนะคะว่าบรรยากาศของห้องอาหารที่โรงแรม Hilton Cologne เป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่หน้าจิมค่ะเราจะไปดูกันค่ะว่า จิมที่นี่นะคะ ตรงนี้คือทางเข้าค่ะ ด้วยที่สถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ สามารถเข้ายิมได้แค่2คนก็คือกับแฟนนะคะ ก็คือเราต้องไป book เวลานะคะที่จะมาใช้ยิมนะคะ แล้วก็ไปรับคีย์การ์ดตรงที่ reception นะคะ แล้วก็ถึงสามารถจะมาใช้กัน เดี๋ยวเราไปดูข้างในค่ะว่ายิมที่นี่เป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ เข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางปกติเนาะ โอเค เข้ามาตรงนี้เราก็ สามารถที่จะถอดมาได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะ แพนกล้องให้ดูนะคะว่า ยิมที่นี่เป็นยังไงนะคะ
1, 2, 3, 4.
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นนะคะบรรยากาศที่เราได้มาพักที่ Hilton Cologne นะคะ ก็เราได้โชว์ทั้งล็อบบี้นะคะ แล้วก็ฟิตเนสนะคะ แล้วก็จะเป็นบาร์ แล้วก็ห้องอาหารเช้านะคะ ก็เป็น 3 วันนะคะที่จากประสบการณ์การรีวิวของเรานะคะ ยังไงแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้า มีอะไรติชมหรือว่า คอมเมนต์อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมโรงแรมอื่นนะคะและในที่เมืองอื่น แล้วก็ประเทศอื่นอีกในคลิปต่อไปนะคะ ยังไงแล้วก็ขอฝาก Soma Travel ไว้ด้วยนะคะ ชอบยังไงก็กดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ Soma Travel ค่ะ สวัสดีค่ะ